มาถึงช่วงที่นักเรียนรอคอยแล้วนะครับ ก็คือช่วงการสาธิตทำสลัดโรลนะครับครูวิขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์อีกหนึ่งครั้งนะครับ เริ่มจากสิ่งสำคัญเลยก็คือ แผ่นแป้งนะครับ ลักษณะจะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ เมื่อไปจุ่มน้ำปุ๊บเขาก็จะอ่อนนุ่มเองนะครับ ต่อมาก็คือแตงกวาครับ แล้วตามด้วยแครอท สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักสลัดครับ ปูอัดครับ วันนี้ครูวิเลือกใช้ปูอัดนะครับ กรณีที่ทางบ้านไม่มีนะครับ ให้นักเรียนเลือกใช้หมูยอก็ได้นะครับ แต่ถ้าโรงเรียนใดมีปลาแซลมอนก็สามารถจะเอามาทำได้นะครับ และมาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเด็กๆ สิ่งแรกที่ครูวิขาดไม่ได้เลยก็คือถุงมือนะครับ ทุกครั้งที่ครูวิประกอบอาหารนั้นครูวิจะต้องสวมถุงมือด้วยนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ของตัวเราและก็อาหารนะครับ สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเรามาเตรียมแตงกวากันเลยครับ เราจะเริ่มจากแตงกวาก่อนนะครับ หยิบมานะครับ หลังจากนั้นใช้อุปกรณ์ก็คือมีดนะครับ หั่นที่หัวแล้วก็หั่นท้ายในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็หั่นครึ่งตรงกลางครับ แบ่งให้ได้4ส่วนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เด็กๆ หลังจากนั้นนะครับ สังเกตได้ว่าด้านในตรงนี้นะครับ จะมีไส้ของแตงกวาอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะต้องหั่นออกนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับ เด็กๆ การสวมถุงมือนั้นอาจจะทำงานลำบากเล็กน้อยนะครับ แต่นักเรียนต้องพยายามนะครับ ให้บางที่สุดเลยนะครับ เวลาห่อออกมาจะได้สวยงามครับเด็กๆ เมื่อได้ในลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นนะครับ แบ่งเป็น3ส่วนหรือ2ส่วนนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เด็กๆ ตรงนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีดนั้นมีความคมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็นำไปเก็บไว้ที่ภาชนะที่เราเตรียมไว้แยกประเภทไว้ด้วยนะครับ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการหั่นแครอทนะครับครูวิขอเลือกแครอทมานะครับ ซึ่งครูวิได้เอาผิวของแครอทออกไปแล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นนะครับ ให้ได้เป็นแผ่นบางๆเลยครับ เด็กๆ เรียบร้อยแล้วนะครับครูวิจะใช้เท่านี้แหละครับ หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็จะเอามาซ้อนรวมกันทับแบบนี้นะครับ แล้วก็หั่นนะครับ ให้ได้เส้นยาวๆเลยครับ นี่นะครับ ให้ได้เส้นแบบนี้เลยนะครับ เด็กๆ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการหั่นแครอทนะครับ เราก็จะเก็บไปไว้ที่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการแกะปูอัดนะครับ ซึ่งปูอัดตรงนี้ครูวิได้แกะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมว่าปูอัดนั้นจะมีพลาสติกห่อหุ้มอยู่ นักเรียนต้องแกะให้เรียบร้อยนะครับ มาถึงขั้นตอนของการห่อสลัดโรลกันบ้าง มีวิธีการอย่างไรมาชมกันครับ เริ่มจากเราจะต้องหยิบแผ่นแป้งครับ เด็กๆ แล้วเราก็จะนำมาจุ่มนะครับ บริเวณน้ำสะอาดตรงนี้เลยนะครับ จุ่มผ่านเท่านั้นนะครับ พอที่จะให้แผ่นแป้งนั้นเปียกนะครับ เริ่มเลยนะครับ จุ่มเข้าไปนะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ เราไม่แช่ไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำแผ่นแป้งตรงนี้มาวางบนเขียงในลักษณะแบบนี้ครับเด็กๆ แล้วเราก็จะไปหยิบผักสลัดที่ครูวิล้างไว้สำเร็จแล้วตั้งแต่แรกนะครับ มาวางทับนะครับ ซึ่งให้นักเรียนสังเกตดูนะครับ วางสลับกันหัวและท้ายในแบบนี้นะครับ ซึ่งอาจจะวางด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ครูวิขอวางไว้ด้านล่างในตัวของครูวินะครับ ตอนนี้อาจจะต้องใช้ทักษะของการสังเกตมองแป้งไว้ด้วยนะครับ ตามไปด้วยปูอัดครับ อาจจะแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับ ใช้มือนะครับ ฉีกครึ่งเลยนะครับ แบบนี้นะครับ วางข้างๆกับผักสลัดแบบนี้ครับ นี่โดยเอาสีส้มนะครับ วางไว้ด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำแครอทนะครับ ประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มาวางทับบนผักสลัดนะครับ แล้วก็ใช้มือประคองไว้นะครับ อย่าให้ร่วงนะครับ แล้วก็ตามด้วยแตงกวาที่หั่นไว้นะครับ 3-4 ชิ้นเช่นกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้มือครับ ในการประคองนะครับ แผ่นแป้งนะครับ ค่อยๆประคองนะครับ ตรงนี้อาจจะทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าสังเกตได้ว่าสีมันมองไม่ค่อยชัดเลยนะครับ เด็กๆห่อไปเรื่อยๆนะครับ ต้องเบามือไว้ด้วยนะครับ นี่กดไว้ด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีถ้าติดมือนะครับ นักเรียนก็อาจจะเอามือนะครับ ชุบน้ำเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้มาแบบสวยงามแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาหั่นแบ่งครึ่งนะครับ ซึ่งเวลาที่เราทำครั้งเดียวนั้น เราจะได้ถึง2ชิ้นเลยครับเด็กๆ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาสาธิตอีกหนึ่งครั้งนะครับ เด็กๆ หยิบแผ่นแป้งนะครับ ไปชุบน้ำนะครับ พอให้ชุ่มก็พอนะครับ หลังจากนั้นก็หยิบนะครับ มาไว้ที่เขียงนะครับ ตามด้วยผักสลัดครับเด็กๆ จะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับ ตามด้วยปูอัดนะครับ วางไว้ด้านข้างเลยนะครับ แครอทครับ แล้วก็ทำการห่อเลยครับเด็กๆ ทำให้แน่นนะครับ แต่อย่าทำแรงเกินนะครับ เพราะอาจจะทำให้แผ่นแป้งของเรานั้นฉีกขาดได้ง่ายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการหั่นกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากเลยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดจานนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับ หยิบเอานะครับ มายองเนสก็ได้ หรืออาจจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับ มาทานร่วมกับสลัดโรลครับ จะทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ นี่คือผลงานสำเร็จของคุณครูวินะครับ